สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอยู่กับช่อง NARUTO CLUB นะครับ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับเซนจูฮาชิรามะกันนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าสำหรับแฟนๆของช่อง NARUTO CLUB ทุกคนนะครับ คือว่า ก็มีคนขอมานะครับ ผมก็จัดให้เขาสักหน่อย คือเซนจูฮาชิรามะ เราก็ไปเชิญรับชมประวัติของเขากันดีกว่านะครับ เซนจูฮาชิรามะ เซนจู ฮาชิรามะโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งของหมู่บ้านโคโนฮะผู้ถูกเรียกขานว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนินจาจากเรื่องนารูโตะฮาชิรามะเกิดท่ามกลางไฟแห่งสงครามอันเต็มไปด้วยความสูญเสียความสงบสุข จึงเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาสูงสุด ซึ่ง สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการก่อตั้งหมู่บ้านโคโนฮะร่วมกับมาดาระสงครามอันยาวนานของสองตระกูลนี้สิ้นสุดลง ฮาชิรามะเป็นผู้สืบ เชื้อสายมาจากเซียนหกวิถีเช่นเดียวกับมาดาระโดยถือ โดยถือเขาเป็นผู้ก่อตั้งตระกูลเซนจูขึ้นมา ฮาชิรามะมีน้องชายสามคนคือโทบิรามะ อิทามะ และ คาวารามะ รวมทั้งเป็นปู่ของซึนาเดะกับนาวากิ ฮาชิรามะมีร่างกายที่แข็งแกร่งด้วยคาถาไม้ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้คาถาไม้ที่แข็งแกร่งที่สุด เขาสามารถสะกดพลังของจิ้งจอกเก้าหางโดยได้มี มิโตะเป็นภรรยามีร่างสถิตจิ้งจอกเก้าหางคนแรก ในช่วงที่ยังไม่มีการก่อตั้งหมู่บ้านต่างๆขึ้นมาเซนจูกับอุจิวะได้ชื่อว่าเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หากมีฝ่ายหนึ่งว่าจ้างตระกูลอุจิวะฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องว่างว่าจ้างตระกูลเซนจูทำให้สองตระกูลผูกพันกันอย่าง ต่อเนื่องในสงครามอันแสนยาวนาน ฮาชิรามะรู้จักกับมาดาระตั้งแต่เด็กโดยไม่รู้ว่าทั้งสองยืนอยู่คนละฝั่งกันเลย ฮาชิรามะเกลียดสงครามที่มีแต่ความสูญเสีย ผลกระทบจากสงครามทำให้เด็กๆต้องสู้จนตายเพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นนินจาที่มีคุณค่า โดยในจำนวนนินจาเด็กสองสละ ชีพก็มีอิทามะและคาราวามะซึ่งเป็นน้องชายของเขาร่วมอยู่ด้วย เพื่อยุติสงครามอันยาวนานและความสูญเสียอันไม่ที่สิ้นสุดของสอง ทั้งสองตระกูลฮาชิรามะต่อสู้อย่าง สุดกำลังและเอาชนะมาดาระได้สำเร็จแต่แทนที่เขาจะเลือกจากการมาดาระทิ้งเขากลับแสดงความจริงใจออกมา จนมาดาระยอมเข้าใจในเจตนาสุดท้ายก็ได้สร้างหมู่บ้านโคโนฮะงากุเระขึ้นมาโดยที่เขาถูกเลือกให้เป็น ผู้นำหมู่บ้าน ในช่วงที่ยังไม่มีการก่อตั้งหมู่บ้านต่างๆขึ้นมา เซนจูกับอุจิวะได้ชื่อว่าเป็นตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หากมีฝ่ายหนึ่งว่าจ้างตระกูลอุจิวะฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องว่าจ้างตระกูลเซนจูทำให้ทั้งสองคนตระกูลผูกพันกันอย่างต่อเนื่องในสงครามอันยาวแสนนาน ในช่วงการบุกถล่มโคโนฮะของโอโรจิมารุฮาชิรามะกับโทบิรามะถูกอัญเชิญขึ้นมาด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพของโอโรจิมารุ เขาต้องต่อสู้กับฮิโรเซนผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของตัวเองแต่สุดท้ายเขาก็ถูกฮิโรเซนผนึกด้วยคาถาสะกดปิดผนึกซากอสูร ฮาชิรามะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่พร้อมกับโทบิรามะฮิโรเซนและมินาโตะ ด้วยคาถาสัมภเวสีคืนชีพของโอโรจิมารุเพื่อค้นหาความจริงบางอย่างที่ซาสึเกะต้องการค่ะ เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตให้ซาสึเกะฟังและมุ่งหน้าไปยังสนามรบเพื่อรับมือเพื่อนรักอีกครั้ง
อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ วิดีโอเราจบแล้วนะ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าแคร์ให้กดแชร์ แต่ถ้ายังรักวิดีโอเราให้กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้ามีข้อบกพร่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาให้เราได้นะครับผม ไปก่อนนะ